สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กินอาหารว่าง เอาไม่ใช่ <laughs> วิว กินอาหารว่างพะนะ อาหารว่าง อาหารว่าง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ ข้อยสิเทจั่งใดวะ ข้อยจะเทยังไง ไปแกงเห็ดมา ไปเทจวกลงโลดบ่ โอ้ จุบจุบ เทโลดเนาะ เทน้ำโลดว่าซั่นพี่น้อง ควันห่วยๆ มันสิกระเด็นใส่เจ้าของ ตักเอา แกงเห็ด แกงเห็ด อัน เห็ดเฟียง เห็ดเฟียงกะเพิ่นซื้อมาหลายมื้อแล้วมั้งนี่ เบิ่งเฒ่าๆ แล้ว มาเด้อ เห็นเขาไปเก็บเห็ดละโงก คิดอยาก เอ้า ลืมซ้อน เป็นข่อยๆ เป็นว่างบ่อน มาเด้อ ลาบเก่าหมู่บ้านก็ยังเหลืออยู่ เอาลาบมาจ้ำนำ กล่องข้าวคู่ใจ <laughs> ควันบ่ เห็นควันบ่ ควันห่วยๆ โอ้ย ฮ้อน ว่างกลับไปว่างเดือนว่างหั้น พาพ่อไปหาหมอ โอ้ย ฮ้อน อันซื้อเห็ดเฟียงแบบดอกน้อยๆ นะแม่ จุ่มๆ นะ หวานๆ แบบว่าบ้านเฮาเขาปลูกเองเนาะ ครับ สมมุติว่าเป็นเห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงกเหลือง สมมุติว่า เฮาก็ไปเก็บมาแต่ตลาด ไม่ได้เก็บมาจากป่า ใส่ผักขา ฮ้อนๆ ลาบ ครับ ซดฮ้อนๆ นี่มัน เจ้าเอิ้นว่ามันมีแฮงบ่ <laughs> พอแล้วบ่ ไม่หลายนาที ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บๆ